เคลื่อนไหวของประชาชนแล้วมากๆเนี่ยทหารก็มายึดอำนาจตอนหกตุลาอีกไม่ได้ต่างกัน
ตอนหกตุลาหนึ่งเก้า
เออ
คือไม่ได้ต่างกัน
ไม่ได้ต่างกันไม่มีอะไร
แล้วก็นำคือฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ย
เออเออ
สามารถจะยึดครองอำนาจ
ใช่
เป็นระยะเวลาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบเก้า
อ่า
จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
อืม
กี่ปีอะพี่
ไม่จริงๆมันก็อยู่ไม่ได้นานหรอกแค่ปีสองปีมันก็ต้องไปแล้ว
ไปแต่ว่าแต่ว่าคือ
มันต้องยอมให้มีการเลือกตั้ง
แต่โดยครอบงำคือรัฐ
อืม แต่ยังครอบงำอยู่ยังครอบงำอยู่
โดยอาจจะเป็นว่าถึงปีสองพันห้าร้อยสามสิบ
อืม ครับ
แล้วก็อ่ะสามสิบเอ็ดพี่
อืม ครับอืม
คือถึงปี สองพันห้าร้อย จาก สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถูกครอบงำโดยระบอบอนุรักษ์นิยม
ครับ ครับ ใช่
พอปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ท่านนายกชาติชายขึ้น
ชาติชายท่านนายกชาติชายใช่อืม
กลายเป็นเสรีนิยม
ครับ
ไอ้ระบอบอำมาตย์ไอ้ระบอบเฮงซวยก็ยึดอำนาจอีก
เออ อีก <laughs> ใช่
แล้วก็ใส่
ในปีสามห้า
ใส่พานมาประเคนให้กับสุนัขรับใช้คือพรรคประชาธิปัตย์
ใช่ ใช่นะ
จนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ครับ
ถึงได้ระบอบของระบอบเผด็จการถึงได้ถูกเตะออกไป
ครับเราไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับที่ประชาชนเนี่ยนะฮะร่วมกันสร้างกันมา
แต่ความจริงนะ
แต่ก็ยังแย่อยู่
คือความจริงผมว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่เลวที่สุด
ครับ ใช่จ้ะ
เลวโดยคือเลวเนี่ยพี่คือเพราะว่าเราคิดว่ามันดี
อืมอ่าใช่เราคิดว่ามันดี
คือองค์กรอิสระบ้าบอคอแตกอะไรครับ
เนี่ยเออมันกลายเป็นอำนาจอธิปไตยประเภทไม่มีที่มาที่ไปเลยนะ
เนาะ เป็นประเภทหนึ่งก็คืออำนาจซึ่งประชาชนไม่สามารถจะตรวจสอบ
เออ ครับถูก
อย่าง
ใช่ใช่
อย่างศาลปกครองเนี่ยกลายเป็นว่าใครไปวิจารณ์
เออ
มีสามารถติดคุกได้อีก
เบอร์แปลก
ใช่ไหมครับคือความจริงตัวเองไม่ได้มีอำนาจที่จะ
<laughs> ใช่
ส่งคนกันเข้าคุก
ไม่มี
คือมีหน้าที่แค่
เออ
อะไรคิดว่าแก้ไขความขัดแย้งของประชาชนกับองค์กรของรัฐ
กับองค์กรของรัฐถูกต้อง
ไม่ได้มีหน้าที่ชี้เป็นชี้ตายว่าใครถูกใครผิด
อืมอืมอืม ไม่มี
กลับกลายเป็นว่ามีอำนาจจะเอาคนติดคุกได้
แล้วก็มีประเภทใช้คำแบบเดียวศาลรัฐธรรมนูญประเภทอาจจะ
คือคือการคือการแก้ข้อกฎหมายมันจะใช้
เออ
มันจะต้องเกิดขึ้นแล้ว
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ก็อาจจะเนี่ยคือคือเขาวางแผนเอาไว้แล้วไงครับพี่
อาจจะ เออเออ
คือเขาวางแผนเอาไว้
เออ
คือรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยคือรัฐธรรมนูญที่รัฐรัฐธรรมนูญที่เลวที่สุดเพราะว่าเราคิดว่ามันดีที่สุดแต่ว่ามันแฝงไว้ด้วยอำนาจของระบอบเผด็จการซึ่งมีอำนาจเหนือประชาชน
ครับ ใช่ ใช่ อืม มันอยู่ในนั้นแหละ องค์กรอิสระเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งซึ่งไม่เคยปรากฏนะฮะในประเทศไทย
ในโลกครับพี่ในโลก
นะฮะในโลกนะแต่ในโลกอาจจะมีบ้างนะฮะแต่ว่าเขาเป็นองค์กรอิสระที่ตรวจสอบได้ครับ
พี่คืออย่างศาลรัฐธรรมนูญที่ต่างที่อื่นน่ะ
ใช่ ครับ
เขาก็ถูกแต่งตั้งและตรวจสอบ
ฮะ
โดยรัฐสภา
จริงๆศาลรัฐธรรมนูญเอาตัวอย่างง่ายๆอยู่เยอรมันที่มันชอบอ้างนะที่ไอ้จรัญ จรนะมันชอบอ้างนะผมจะบอกคุณให้
ใช่ ครับ
ตรงวันนี้เนี่ยเขาตั้งขึ้นมาโดยใครเขาตั้งขึ้นมาโดยที่ว่าเลือกตั้งจากหลายๆที่นะครับจากประชาชน นะฮะ
จาก
แต่ว่าเงื่อนไขก็คือว่าคุณจะต้องเป็นนักกฎหมายที่ผ่านประสบการณ์อะไรมา
คือเขาจะกำหนดคุณสมบัติ
ใช่คุณสมบัติแล้วคุณไปเลือกตั้งประชาชนมองว่าเอ้ยไอ้นี่มันเคยเป็นผู้พิพากษาแต่มันตีอะไรนะ
มี
เออเสือทะลึ่งมีปัญหาเงี้ยนะ <coughs> แบบนี้บางคนไปโกงเงินเขาเนี่ยไปไปพลิกไปคดีไปคดีมาผู้ปรากฏว่าตัวเองเมียตัวเองชนะอะไรเงี้ย
อ่ะ เออคือแปลกมากเลยอ่ะพี่เออ
เออแปลกอะไอ้คนแบบนี้ไม่มีทางได้เป็นศาลรัฐธรรมนูญนะ
อ่า
ที่ที่ในเยอรมันนะเพราะถ้าเอาตัวอย่างแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าคุณมัวหมอง
อืม
แต่ประเทศไทยเนี่ยไอ้พวกยี่ประเภทอย่างนี้เนี่ยได้มาเป็นใหญ่กันเยอะแยะไอ้ประเภทที่ว่าผมไม่รู้เรื่องเมียผมทำอ้าวคุณกับเมียคุณนี่
อ้าว เขาก็ถือว่าเป็นในใน
เป็นเป็นบุคคลเดียวกันที่เวลาคุณทักษิณไปเล่นเขา
อ๋อแต่พอเวลาคุณบอกไม่รู้
เออไอ้บ้า ผมไม่รู้ไอ้บ้า
อ่ะ คือรัฐศาลรัฐธรรมนูญที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับที่เขาจะโดยตำแหน่งอัตโนมัติเขาจะให้ประธานาอดีตประธานาธิบดี
เออ ใช่ ใช่ อืม ถูกต้อง
ไปเป็นศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่เพราะว่ามีประสบการณ์
หรืออย่างศาลสูง อย่างศาลสูงในประเทศสหรัฐอเมริกาจะต้องถูกเสนอชื่อ
อ่า ฮะ ใช่
โดยประธานาธิบดีซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชน
แล้วก็ วุฒิสภาเป็นผู้อนุมัติ
รับอนุมัติ
เออคุณทั้งสองฝ่ายต้องเห็นด้วยกัน
แต่เมือง เมืองไทยพี่
เออไอ้มาจากไหนวะ
คืออย่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญคือไปหากันมาเองแล้วไปให้ประธานวุฒิสภา
วุฒิ เออแล้วไอ้ ไม่มันให้ผู้ที่สภาซึ่งมันแต่งตั้งพวกพวกกันมาเองมาเลือกด้วย
ไม่ไม่เลือกพี่ไม่เลือก
ไม่เลือกประเมินเออให้ยื่นเออ
ไม่ไม่ คือเลือกกันมาเอง
เออ
เสร็จแล้วก็ให้ประธานวุฒิสมาชิกทำหนังสือเหมือนทำทำ
ไม่ได้มีหน้าที่ว่าตรวจสอบอะไรนะ
ไม่ต้องตรวจสอบ
เป็น
บุรุษไปรษณีย์ messenger แค่นั้นเอง
messenger messenger ส่งขึ้นไปไม่ส่งลงบำนาญไทยอันนี้มันอะไรไอ้ศาลรัฐธรรมนูญประเทศไทยเนี่ยนะหรือแม้กระทั่งศาลปกครองนะฮะ
เออ คุณมาจากไหนอ่ะ
แต่เราคุณมาจากไหนเนี่ยองค์กรของคุณเนี่ยคุณก็รู้นั้นอาจารย์นันทวัฒน์บรมนานนท์เนี่ยเขาเคยพูดนะ
มาจากไหน
องค์กรตุลาการประเทศไทยทำได้ไงไม่มีใครตรวจสอบได้เลย
ตรวจสอบก็ไม่ได้พี่จะตรวจสอบก็มี
ตรวจสอบไม่ได้ตรวจสอบมาคุกอีก
เอาคุกอีก
เออปรับอีก นะพูดไปไม่ได้โอ้โหแต่ผมจะบอกให้อาจารย์อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับคืออาจารย์เตอร์วิรพงศ์มารามังกูลท่านให้ความเห็นเอาไว้บอกว่า ไปดูกฎหมายดีๆการที่เราจะวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับในศาลเนี่ยคำว่าละเมิดอำนาจศาลหรือหมิ่นศาลมันก็คุณมีปัญหาในในเขตศาลนะ
ในในเขตอำนาจศาล
แต่ถ้าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์โดยวิชาการมีเหตุมีผลเนี่ยไม่ผิดนะครับผมเรียกกฎหมายมาอาจารย์ที่ผมสอนเนี่ยไม่ต้องอะไรหรอกอาจารย์ระดับอย่างในอาจารย์คณิตนะแหมคนแสบตัวแสบเนี่ยนะ
เดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวเราว่าในเบรกสามอ่ะพี่คือ
เดี๋ยวว่ากัน ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาบอกเขาวิจารณ์ได้อะเป็นวิจารณ์ทางวิชาการอ่ะ
อ่ะก็คือคุณทำไม่ถูกและประชาชนน่ะเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย่
อันนี้ อ๋อ ใช
ข้าราชการตุลาการเป็นแค่ผู้ใช้อำนาจซึ่งเรามอบอำนาจไป
อืม เราเป็นคนร่างกฎหมายให้คุณว่าคุณทำอันนี้
เออแต่ว่าปัจจุบันนี้พี่อย่างวันนั้นที่อ่ะ
อืม อืม
เราเดี๋ยวเราค่อยพูดกันมาหนึ่งเราพูดกันเรื่องนี้ต่อก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเตลิดเปิดเปิงไปอ่ะคือเราจะพูดกันคือว่าที่อียิปต์เนี่ยเขาเป็นวิวกำลังพัฒนาการทางการเมือง
ครับอืม ฮะฮะ ครับ อืมอืมอืม
แต่ไอ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยนะสังเวชจริงๆเลยนะอภิสิทธิ์นะอย่างว่าแหละพี่ก็ไอหลักสูตรที่มันไปเรียนนะเป็นหลักสูตรสำหรับคนโง่ไม่รู้จะเรียนอะไรแล้วต้องไปเรียนใน
อืม อืมอืมใช่
พี พี อี เนี่ยก็เลยไม่เข้าใจ
ใช่
หลักกระบวนการทางรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ที่ถูกต้อง
อืม คุณรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์ด้วย
อ่าเศรษฐศาสตร์ด้วยคือมันเหมือนกับวิชาผมอะผมเรียนรัฐศาสตร์ใช่ไหมปีหนึ่งเนี่ยมันก็เรียนอย่างนี้แหละเรียนปรัชญา
อ่า เออ ผมก็เรียน
อริสโตเติลกล่าวไว้ว่ายังไงแมคคาวาลี
ใช่
อะไรคืออะไรก็กล่าวไว้ว่ายังไงแล้วก็เรียนเศรษฐศาสตร์ก็เรียนเล่มหนึ่งอ่ะรัฐศาสตร์ก็
อืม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  อืม ใช่
อ่ะพี่
นี่โทษฮะ
เสร็จ เอาเลยลืมเลยว่าจะว่าอะไร
ผมจามนิดเดียวเอง
ไม่ก็คือพี่ก็คือ
คือ
ปัจจัย
ไอ้ที่มันเรียนเนี่ยมันเป็นวิชาพื้นฐานเนี่ยว่างั้นเถอะ
อืม ว่าคือผมไม่เปิดดูแล้วครับพี่ดูในดูในไปกดอินเทอร์เน็ตก็ดูก็รู้ว่า พี พี อี คืออะไร
มันสอนอะไรบ้าง
มันสอนอะไรบ้างอ่ะอ่ะพี่สิทธิ์บอกว่า
ต่อต่อเออ
อียิปต์กับประเทศไทย
อ่า
ระวังประเทศไทย
เออ
จะเป็นแบบอียิปต์ คุณขา ปีนี้ปีอะไรอ่ะพี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ถูกต้อง นะฮะ
อ่าแล้วปี
อืม
คือปัจจัย
อืม
ระหว่างประเทศไทยกับอียิปต์มันก็ต่างกัน
ครับ ต่างกันต่างกัน
อียิปต์มันมีทั้งเรื่องศาสนามันมีทั้งเรื่องค่วามยากจนมันมีทั้งสารพัดจะเรื่อง
ใช ใช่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 
ประเทศไทยเรามีไหมพี่
อย่างน้อยสุดผมจะบอกให้นะประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศยากจนแล้วนะ เราเราถือว่าเรามีผลผลิตและมีความความสำเร็จทางเศรษฐกิจที่ค่อนข้างได้ได้
ใช่ครับพี่
ผมจะบอกให้ผมไปอียิปต์มาครั้งนึง เอ่อบอกคุณตรงๆนะฮะอียิปต์เนี่ยเป็นประเทศที่ ถ้าให้ผมไปไปเที่ยวอีกครั้งเนี่ยผมคงไม่ไป นะไปกันนั้นเพื่อไปดูอะไรไปดู
อ่า
พีระมิดนะฮะไปดูสฟิงค์นะฮะไปดูพิพิธภัณฑ์ผมเป็นคนไปชอบไปดูอะแต่แต่ผมไม่ชอบมันวัฒนธรรมอียิปต์เท่าไหร่หรอกนะฮะมันอียิปต์โบราณนะ
มิด
แต่เขาล้าหลังกว่าเราเยอะ
อ่ะ
นี่มันถึงล้าหลังทางด้านร่างกายทางด้านสภาพแวดล้อมของประเทศ
ครับ
และตะยาวไปถึงความล้าหลังทางด้านทางด้านการเมืองด้วย
อ่ะ
อันเนี้ยคนยากคนจนเยอะมาก
คือเศรษฐกิจของบ้านประเทศไทยพี่วันนั้นเขาบอกว่าโอ๊ยของแพงทั้งเป็นดินค่ะ
ครับใช่ ไอ้บ้า
อีชวนนท์ค่ะของแพงทั้งเป็นดินเฮาเหรอเออวันนี้ไม่รู้อีชวนนท์นะมันโผล่มาใน
ครับ
Facebook ได้ยังไงนะฮะอยู่ดีๆมาโผล่ใน Facebook ฉันเนี่ยฉันเลยด่ามันซะเลยค่ะนี่คือพี่
เออ
แต่ปรากฏ ว่าอัตราเงินเฟ้อเดือนมิถุนายน
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ย
อืม
ต่ำที่สุดในรอบสี่สิบสามเดือน
โอ้โห
คือเงินเฟ้อเนี่ยเขาจะต้องวัดรายได้ของประชาชนบวกกับค่าครองชีพ
อืม ใช่
แต่ว่าคือมันก็เพิ่มขึ้นมันต้องแพงขึ้นในทุกปีอยู่แล้วแต่ว่าแพงขึ้นในอัตราซึ่ง
ใช่ รายได้มันสูงขึ้นมาสู้กันเพราะฉะนั้นเงินมันไม่เฟ้อ
รายได้มันสูงขึ้นอ่ะ เออนี่ชาวนนท์ค่ะนี่ฉันอธิบายเป็นแบบวิชาการนะเออแล้วพี่อย่างวันก่อนผมไปพัทยาไปที่ศรีราชา
เออ เออเป็นไงบ้าง อืมอืม
ไปไปกินก๋วยเตี๋ยว
ครับ
อ๋อแพงมากเลยค่ะ ชามละห้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามละห้าสิบเกาเหลาชามละหกสิบแต่พี่รู้ไหมคะ
ครับ อืม
กว่าจะได้นั่งเนี่ยนะคะยืนรอครึ่งชั่วโมงค่ะ
ก็แล้วเขาบอกว่าแพงทั้งแผ่นดินนะ
ก็มีปัญญาจ่ายอ่ะเออ
ถูกแพงเนี่ยนะคุณเต้
อ่า
มันอยู่ที่ว่าคุณมีกำลังพอหรือเปล่าเอาง่ายๆนะตอนคุณเงินเดือนสักห้าหมื่นเนี่ยไอ้เอาละหมื่นหนึ่งแล้วกันนะคุณก็กินแบบที่คุณกินได้มันก็มีให้คุณกิน
อ่า ใช่ อ่า
ใช่ไหม
คือวันนี้พี่อย่างผมมาเมื่อเช้าเนี่ยตอนผมผมอยู่บ้านผมอยู่ซอยสวนพลูใช่ไหมผมเดินไปตลาดซอยสวนพลูเนี่ยผมไปซื้อข้าวแกง
เออ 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 เออ
มีพะแนงหมูอ่าผัดคั่วกลิ้งแล้วก็ไข่ลูกเขยสี่สิบบาท
เออ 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 เอาผมก็กินได้อ่ะชีวิตผมก็สบายอ่ะ
แล้ว ถ้าสองอย่างก็สามสิบบาทว่ามีไข่ก็สี่สิบบาทก็กินได้เออนี่กลางเมืองนะครับมันกินได้หลายระดับใช่ไหมครับ
เออ ใช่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 
คือประเทศไทยเนี่ย
อืม
มันก้าวพ้นกับความยากจนไปแล้ว
อ่า
ประชาชนไม่ได้อดอยากนะคะท่านผู้ชมค่ะ
แต่ก็ยังมีบางคนเนี่ยนะซึ่งพยายามที่จะผลักดันบีบเหยียบประชาชนให้อดอยากอาทิเช่นต่อต้านเรื่องการจำนำข้าว
อ่ะ จำนำข้าวอ่า
ไอ้นี่แม่งเป็นเรื่องเลวร้ายผมว่า
คือสรุปแล้วเนี่ยนะพี่คือประเทศไทยเนี่ยเรื่องความยากจนเนี่ยพี่เดี๋ยวนี้เห็นไหมมีชาวนามาประท้วงปิดถนนไหมคะ
เออ เออ เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังเลยเขาพูดว่า อัตราว่างงานของประเทศไทยตอนนี้ต่ำนะคุณ
ศูนย์เท่าไหร่พี่
ศูนย์จุดหก หรืออะไรนะ
คือมันไม่หนึ่งเปอร์เซ็นต์คือหนึ่งหรือสองไม่เกินสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ว่าผมว่าอยู่ที่ประมาณ
อ่า อ่า อ่าอ่า
ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เออนั่นแหละ
พี่พี่รู้ไหมที่สเปนเนี่ย
อืม อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็นั่นน่ะดิ
แล้วก็ที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะเรียนจบปริญญาตรีมานะหางานทำไม่ได้
อืม ตอนนี้เป็นอย่างนั้นใช่
นะครับคืออัตราการว่างงานในประเทศไทยก็ต่ำรายได้ก็สูงขึ้น
อืม อืมอืม ใช่นะฮะ
นะคะเออพี่แล้วตอนนั้นไอ้พวกสลิ่มอ่ะมันเห่าหอนนี่ว่าถ้าเพิ่มค่าแรงเป็นสามร้อยบาทบริษัทจะเจ๊งเนี่ย
ครับ เออ
แล้วทุกวันนี้มีบริษัทไหนเจ๊งบ้างอ่ะไอสหพัฒนาพิบูลเนี่ยไอมาม่าเนี่ย
เออเออเออ
ไหนบอกว่าจะย้ายฐานการผลิตก็ย้ายไปสิจิ้ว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 
ผมผมก็ผมก็ยินยินดีนะฮะถ้ามาม่าอยากจะย้ายฐานการผลิตไปที่อื่นเพราะจริงๆเนี่ยคุณมีฐานการผลิตอยู่ทั้งในเวียดนามนะครับ
อ่า
ในจีนนะครับใน เขมร
อ่า
คุณย้ายไปตั้งนานแล้วคุณอย่ามาพูดเดี๋ยวนี้เลยคุณมีผมก็อยู่ที่นั่นผมก็รู้นะว่าคุณมี
เออพี่แล้วมันก็มาเห่าหอนในสหพัฒน์เนี่ยมาเห่าหอนว่ายอดขายตกทุยก็ใครจะไปกินล่ะคะมาม่าสองละห้าบาทกระจอกจังเลยซื้อให้หมาหมายังไม่กินเลยค่ะ
เออมั่ว แล้วเถอะ เออ เออ เนี่ยคุณมดแดงผมพูดจริงๆนะคุณเต้ ถ้าหากว่าผมมีตังค์เนี่ยซึ่งในขณะนี้เป็นช่วงที่เรามีตังค์เนี่ย
อ๋อ เออก็จะกินมาม่าไงเออ
ผมไปกินมาม่าทำไม
ใช่ไหม
มาม่าเขาไปกินตอนกลางคืนไม่มีอะไรกินขี้เกียจออกไปซื้อ
เดี๋ยวนี้เนี่ยไปเซเว่นเนี่ยคนไม่ซื้อมาม่านะคะ
เออ อ่าใช่
คนเขาซื้ออาหารแช่แข็งฟรีซไปแล้วสามสิบสี่สิบบาทก็จะซื้อมาม่าคุณกินทำไม
ใช่ เออ เนี่ยผมอยากฝากไปด้วยนะครับ marketing ที่นั่นเนี่ยคุณจะต้องมองโลกเนี่ยนะของประเทศมันเปลี่ยนคือคุณจะต้องเลิกคิดว่าประเทศนี้เนี่ยนะประชาชนจะต้องกินบะหมี่อย่างเดียว
มันเปลี่ยน มันคนเขาไม่กินแล้ว
เมื่อก่อนเขากินบะหมี่ด้วยเหตุผลสำคัญคือบะหมี่มันถูก
อ่ะ
แล้วมันซื้อง่ายนะแต่ทุกวันนี้เขามีปัญญากินอาหารแช่แข็งกินนั่นนู่นนี่เขาก็กินอย่างอื่นละครับ
ประเทศมันพัฒนาก็พี่ไงก็คนพวกนี้มันโง่มันก้าวไม่ทันมันก้าวไม่ทันยุคเศรษฐกิจของมันถึงได้ตกต่ำพี่ไปดูตามห้างสิคะวันนี้น้องมะแดงไปก่อนจะมาจัดรายการเนี่ยไปสีลมคอมเพล็กซ์
เออมันยัง ใช่ เออ อืม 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 เออ
โอ้ ยอะไรกันเนี่ยไปต่อคิวไอ้ร้าน After You อ่ะพี่ไอ้ขนมปัง
อ๋อ
honey toast นรกของมันเนี่ยนะคะสองร้อยบาทค่ะต่อคิวกันแบบ
เออ เออ แล้วเสร็จแล้วสลิ่มทั้งหลายคุณเนี่ยนะเที่ยวมาเที่ยวแสดงความรู้สึกสงสารเห็นใจประเทศโอ้ประเทศลำบากแย่เหลือเกินอย่างนั้นอย่างเงี้ยแต่ผมว่าพวกคุณเนี่ยไปต่อคิวมากที่สุด
เออแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่พอวันก่อนเนี่ยน้องประแดงไปดู
เออ
ปริมาณการซื้อรถเนี่ยนะคะคุณพี่ขาประเทศไทยหกห้าเดือนแรกเนี่ยผลิตรถแปดแสนคัน
เออ ครับ ครับ ครับ
เป็น domestic
อืม
use เนี่ย
อืม
ห้าแสนคันปัจจุบันมีประชากรหก
ใช่
เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบล้านคน
ครับผม
ที่อินโดนีเซีย
อืม
ผลิตประมาณห้าแสนคัน
ครับ
มี domestic use ก็คือซื้อเนี่ยนะคะสองแสนห้าหมื่นคันแต่เขาพลเมืองสองร้อยล้าน
ครับ เออ เขามากกว่าเรานะ
เขามากกว่าเรา
มากกว่าเราเยอะอ่า
แล้วพี่ที่เวียดนาม
เออ
มีการซื้อเนี่ยสองหมื่นห้าพันคัน
เออ
แล้วคนไทยจนตรงไหนเนี่ย
ใช่ ก็สลิมก็บอกจนนะ
อ่ะนี่
เจ้าว่านนท์มันบอกแพงทั้งแผ่นดินเนี่ยประชาธิปัตย์มันบอกอ่ะ
นี่ไอชาวนนท์ประเทศไทยซื้อรถห้าเดือนแรกนะ
เออ เออ
ห้าแสนคันเออแล้วทำไมไม่บ่นรถทำไมไม่บ่นรถติดมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
อืม อ้าวมอลลี่เขาเคยมาบ่นว่ารถติดนะ
อ๋อนี่คือพี่คือมากกว่าช่วงที่มีการเรียกว่ามีการรณรงค์รถคันแรกไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะพี่นะก็คือไอ้อภิสิทธิ์เนี่ยผมบอกว่าปัจจัยทางเรื่อง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืม ครับครับ
ปัจจัยทางเรื่องความยากจนที่จะไปกดหามวลชนเนี่ยมาโค่นล้มรัฐบาลมันไม่มี
อืม ก็ไปเหตุนี้แหละฮะมันถึงไม่สามารถที่จะทำให้คนเนี่ยที่ไปใส่หน้ากากขาวในหน้ากากคนบ้าเนี่ยมันอยู่ได้ นะฮะนี่นี่มีรูปหน้ากากขาวกับหน้ากากลิงไหมฮะเอาเดี๋ยวคุยนิดนึงนะขอแซวแซมนิดนึง
อ่ะ อ่ะคือพี่คือมันก็พยายามที่จะยึดไออียิปต์โมเดลขึ้นมาโดยแต่ว่า
เออ เออ ว่า นี่นะครับคุณคิดดูดิครับ
อ๋อ เอามันลงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะไอเนี่ยมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่หนามหลวง
พี่ไอหนึ่งก็ไอม็อบม็อบลบเจ้าไอหนึ่งก็ไอม็อบลิงหลอกเจ้า
เออ ใช่เขาเรียกอย่างนั้นแหละ แล้วเตือนไว้นะ
อ่าเตือนไว้นะครับ
ไอ้ประเภทที่ใส่หน้ากากเนี่ยนะเราเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยนะครับเอาลงแล้วครับ
อ่ะ
เคยเรียนโขนนะเพื่อนเราเนี่ยเรียนโขนเรานักเรียนธรรมศาสตร์นะ
อ่าโขนธรรมศาสตร์สมัยศาสตร์
มีโขนธรรมศาสตร์เนี่ยเราเองไม่ได้เข้าไปเรียนเราเพื่อนเราเรียนแต่เราเคยไปชวนมันมันชวนเราไปเต้นเขนอะไรบ้างเนี่ยเราก็ไปเต้นเต้นมาแต่ไม่ชอบนะ คุณเนี่ยที่เอาหนุมานมาใส่อะคุณรู้ว่าครูแรงขนาดไหน
อ๋อ
คุณ